กันเลยค่ะ
กดได้เลย
ห้า
อ่ะ
สี่ สามสอง
อ่ะ
หนึ่งค่ะ
มีความสุขมากเห็นแบบว่าโพสต์ก็คือ
ความรักแฮปปีมากเลย
ความหวานมันเกาะไอจีเลยอ่ะ
หวานมันเป็นคำพูดเหมือนที่โบเคยพูดเลย
ว่า
ความหวานมันล้นจนจะอ้วกออกมาแล้วค่ะอะไรประมาณนี้
มันล้น <laughs>
อะฮะ
เขาฉลองวันเกิดกันเนาะ
ใช่ค่ะแต่ก็เป็นอะไรแบบเรียบง่ายก็คือไปคือวันนั้นวันเกิดหนูหนูไปทำงานมาก็เลยได้ไปกินข้าวกันตอนเย็น
อืม เออเป็นไงบ้างเขายี่สิบเก้า
ใช่เขายี่สิบเก้าเมื่อมกรา
แล้ว แล้วเรา
เรายี่สิบเก้าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
<laughs> ยี่สิบเก้าเลย
ยี่สิบเก้าแล้ว
เออเป็นไงบ้าง
ก็ก็เป็นวัยที่แบบรู้สึกว่าอุ๊ยอีกปีเดียวมันก็จะสามสิบขึ้นเลขสามแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างงงแล้วก็มีรุ่นพี่หลายๆคนอวยพรว่าแบบ ตอนนี้อยากกินอะไรรีบกินเลยนะเลยเลขสามไปแล้วมันจะต้องแบบ มันจะลดยากขึ้น
เออ
โอ้เราก็เราก็เชื่อเขาเราก็เลยกินยับเลยตอนนี้ใช่
กินแหลกเลย มีของขวัญเลยไหม
ของขวัญยังบอกเขาว่าช่วงนี้ยังไม่ต้องเดี๋ยวทบรอบกับแบบตอนสิ้นปีเลยดีกว่าทีเดียว
ก็คือกะว่า
คือเราเราหวังของใหญ่
กะว่าจะได้บ้านได้รถเลยอย่างนี้
ไม่เราก็หวังว่าแบบเอออะไรที่เราอยากได้ปีนี้เราก็ไปบอกเพื่อนหมดแล้วไงว่าอยากได้อันนี้อยากได้อันนี้เราก็เลยยังไม่รู้ว่าเราอยากได้อะไรก็บอกเขาว่าเดี๋ยวรอแบบมีอะไรอยากได้ก่อนแล้วกัน
เออ อ่า คิดว่าอยากได้อะไรจากเต้บ้าง
ของ
อยากได้อะไรหรออยากให้เต้
ของใหญ่ที่ว่าของใหญ่ที่ว่าอยากได้อะไร
อยากให้เต้ถ่ายรูปให้สวยๆอยาก
เอา
ทำไมอะ
มัน
<chuckles>
เออถ่ายรูปไม่ค่อยสวย
มันเป็น มันเป็นปัญหาอยู่เหรอตอนนี้
ก็ค่อนข้างเป็นปัญหาอยู่แบบเวลาทุกวันนี้เวลาถ่ายรูปแบบในไอจีไปเจอรูปเพื่อนก็บอกว่าอุ้ยแฟนคนนี้ก็ถ่ายรูปสวยเนาะนางก็บอกว่าแบบฉันถ่ายไม่สวยหรอก็บอกว่า
<laughs> อืม
ก็สวยแต่หมายถึงว่าแฟนคนนี้เขาถ่ายเหมือน feel เพื่อนสาวถ่ายให้อ่ะมันแบบรู้มุมไปหมดเลย
เอา เออแล้วสิ่งที่เต้ถ่ายให้เราคือ
เราก็เข้าแอปหลายๆแอปหน่อยอย่างเงี้ยว่าแบบ
มันจะเหนื่อย
บางทีหน้าเราก็
อ๋อ
รูปหลับตาเยอะมากคือไม่เข้าใจว่า
เออ
พี่กดตอนหนูหลับตาตลอดเลยได้ยังไง
เออ เออ
มันเป็นทุกรูปเลยเลย
หรือเขาอยากอยากจะให้เราใช้ เอ ไอ ในการทำภาพ
มันมีไหม
มันมี
จริงเหรอให้แบบ
มีนะ
ทำให้ลืมตาได้
ลืมตาเหรอ
ให้ลืมตา
นะ
ลืมตาเธอ
ได้
ไม่เอามันน่ากลัวเกิน เอ ไอจะเอาหน้าหนูไปหนูไม่ให้
<laughs>
เอ ไอ เอาไป
ก็ไม่ถึงกับทะเลาะกันใช่ไหมถ้าการถ่ายรูปให้ไม่สวยเนี่ย
เออ
ไม่เลยค่ะ
อืม
เราเขาก็จะถามตลอดว่าได้หรือยังบอกว่ายังไม่ได้เอาใหม่
เออ คิดว่าปัญหานี้มันระดับระดับไหนสำหรับเราระดับชาติระดับโลก
ไม่หรอกก็พยายาม train อยู่หลังๆเราก็แบบ
อ๋อ
ถ่ายเลยถ่ายตามสบายเลยเดี๋ยวเราเลือกรูปเองแต่ว่ายิงมาแบบเยอะๆเลยนะ
เออ อ่า
ได้กี่รูปอะคะ
ก็ถ้าเกิดสมมติถ่ายแบบอย่างเงี้ยก็เยอะเหมือนกันก็เลือกประมาณห้าหกรูป
ห้ารูปในร้อยรูปเหรอคะ
ใช่
วายเลยมั้ง
เราก็แต่งแต่ไม่เป็นไรนางก็ถ่ายเรื่อยเปื่อยถ่าย
เออ
ไม่เข้าใจนางชอบถ่ายแล้วแบบรูปสุดท้ายก่อนหยุดถ่ายนางจะซูม
อ่า
อื ม
ก็เลยบอกนางว่ารูปที่คิดว่ายังไงเราต้องลบอะไม่ต้องถ่ายก็ได้ มันแบบไม่จะเป็นขนาดนั้น
อะฮะ แต่ไม่ถึงขั้นทะเลาะกันใช่ไหม?
เป็นแนว
ไม่เลยค่ะแล้วก็ชิลๆแล้วก็ไม่ได้ก็ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ไป
อา
แต่ว่าเขามีงอนไหมคะที่แบบที่แพรวาบอกว่าอุ้ยรูปไม่อะไรอย่างเงี้ย
เรื่อยๆ ไม่เลย ใช่นางก็ บอกว่าเดี๋ยวนางจะไปฝึก
อ่า
ก็ไม่เห็นฝึก
อ่ะ
<laughs> ตอนนี้
หรือต้องลงคอร์สบนถ่ายรูป
เออมีไหมคะเนี่ยพี่ๆตากล้องเต็มเลยมีใครเปิดคอร์สถ่ายรูปหรือเปล่าแบบสอนถ่ายรูปผู้หญิงให้สวยๆอะไรเงี้ย
โอ้ยนี่เป็นมีแฟนแล้วแบบเขาไม่มีข้อดีเลยเหรอ
ไม่ เขามีข้อดีเยอะแยะแต่เนี่ยคือข้อเสียแค่ไม่กี่ข้อแต่ว่าเป็นข้อเสียที่เรารับได้รู้สึกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเราสามารถแต่งได้ทุกอย่างแก้ปัญหาด้วยแอป
เออ อ๋อ เออแน่ใจนะ
แน่ใจ
อย่างการ
<laughs>
ทุกวันนี้
มีแฟนที่อายุไล่เลี่ยกันอย่างเงี้ยมันดียังไงคะพี่แพรวา
ก็เป็นเหมือนทั้งเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนด้วยแล้วก็เป็นแฟนด้วยแล้วก็เป็นแบบคือมันเขามีความเป็นแบบเหมือนเพื่อนคู่คิดด้วยอะไรที่เหมือนเราโตมาคนละแบบอะไรที่เราแบบคิดทางหาทางออกไม่เจอเขาจะหาทางออกให้ได้อะไรเงี้ยในบางเรื่องที่เขาหาทางออกไม่เจอเราหาทางออกได้มันก็เลยเหมือนค่อนข้างที่จะเหมือนหยินกับหยาง
เออ แล้วตอนตอนที่เราทุกข์เราเครียดเขา
ค่อนข้าง smooth
support เราอย่างไงบ้าง
เขาก็คอยถามคือจริงๆแล้วเขาไม่ได้ไม่ได้ถามเราอ่ะจะเล่า
หรอ
คือพอเราเครียดปุ๊บเราจะแบบโทรแล้วฮัลโหลทำอะไรอยู่คือตอนเนี้ยมีเรื่องงี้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 นะนางก็จะคอยบอกคอยนู่นนี่แล้วก็โอเคแต่กับนางอ่ะนางจะเป็นคนที่แบบเวลานางมีเรื่องเครียดนางจะไม่ค่อยพูดแต่เราจะดูออกเลย
แล้วเราไปแซกคำคำถามคำตอบมาจากไหน
เราก็บอกว่าพูด
บังคับเหรอ
พูดแล้วจะพูดต้องพูดถ้าไม่พูดก็คือไม่ได้เล่นเกม
อ่า
ต้องพูดก่อนต้องพูดก่อนแลกกันเทรดกัน
เป็นเทคนิค
เป็นเทคนิคเพราะเราก็อยากรู้ไงว่าเขาเครียดอะไร
เอ้ย
ใช่
เขาก็ support เราดีนี่
ดีดีมาก
โอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณแพรวา
insert หน่อยลูก
คือทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยกัน
จึงเออ
ไฟเห็น
ตอนนั้นแหละสว่างสวยมาก